สวัสดีครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงนกแล้วนะครับ อยู่ด้านในเห็นไหม ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวพาไปดู ตัวใหญ่จริงๆนะครับ อ่า ให้ผมถ่ายสองกล้องนะครับ <laughs> vivo วี ยี่สิบ Pro มันทำแบบนี้ได้ด้วย ดีจัง นี่ไม่ได้ปกติผมไม่ได้ใช้นะนี่ลูกมีลูกเขาด้วยนะครับ ดู ตัวนี้ตัวใหญ่ห้ามให้อาหารนกบริเวณนี้นะครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ทักทายหน่อยเร็ว ทักทายหน่อย สวัสดีครับ มา โอ้เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว อือหือตัวใหญ่มาก ฮะ ว่าไงนะ ฮะ พูดอะไรไม่เข้าใจเลย วินต้น TikTok พูดพูดวินต้น TikTok ได้ไหม ไอ้ลูกก็มา <laughs> สวัสดีวินต้น TikTok หน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋โอ้โห <laughs> สวัสดีครับผม เออ น่ารัก น่ารัก ดูนะครับ นี่คือนกนะครับ เขาเรียกนกอะไรไม่รู้ นะครับ เนาะเขาเขาเขาเรียกนกอะไร ฮะ ให้ให้เราเรียกว่าว่าอะไรเอ่ย โอ้โห มาแล้ว ไหนลองบินให้ดูหน่อย อ่ะบินให้ดูหน่อย ไหนลองบินให้ดูหน่อย อ่ะบินให้ดูหน่อยเลย งั้นไปแล้ว ไม่บินก็ไปแล้วนะ ไปละ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อ่า โอ้โห เขาบินแบบพึงฟับ พึงฟับเลยนะครับ ตัวใหญ่มาก อ่า ตัวนั้นก็ใหญ่นะครับ ตัวนั้นก็ใหญ่ ตัวใหญ่สามตัวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า โอเค ไปแล้วนะ ขอบคุณมากที่มาให้ถ่ายวิดีโอนะครับ บ๊ายบาย <laughs> ว่าไง ไหนลองเรียกวินต้น TikTok หน่อยเร็ว แบนไลฟ์สดวินต้น TikTok ทำไม อ่า แบนทำไม งึดไลฟ์บ่ <laughs> เออ โอเค หรือว่าพูดภาษาอังกฤษ What's your name? Hello, hi, hi. Hello. What's your name? What's your name? I am วินต้น TikTok. You know? You understand? You understand? I am วินต้น TikTok. I come from ธาตุพนม อ่า <laughs> กัดกรงเหล็กแล้ว โอเค thank you very much thank you very much thank you very much. Say goodbye. Bye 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 เด้อไปแล้ว bye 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 ไหนลองบินให้ดูหน่อย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขยันจังเลย
หน้าที่ค่ะ
ครับแต่ขอบคุณนะครับที่ทำความสะอาดให้แบบ เข้ามาแล้วรู้สึกแบบสบายใจมากเลย ขอบคุณมากครับ
ไปเที่ยวไหนคะ
วันนี้มาว่าจะมาทานกาแฟแล้วก็ไลฟ์สดที่นี่ด้วยนะ <laughs> โอเคไปแล้วครับทุกคนครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย